ดีค่ะ สวัสดีค่ะ ร้าน MAM Sticker Lampang นะคะ วันนี้รถรีโวนะคะ มาใส่หลังคาทรงสูงนะคะ บางลูกค้าถามมานะคะว่า ตัวต่อด้านหน้านี่กี่เซน ตอนนี้เราประมาณนะคะ กี่เซนคะ70 เซนติเมตรนะคะ ช่วงต่อ 70 เซนติเมตรนะคะ แล้วเราไปดูฝาท้ายค่ะ ฝาท้ายมีความสูง วัดจากด้านข้าง ชักขึ้นไป ให้มันตรงๆ ชักขึ้นตรงๆ ความสูงจากฝาท้าย ค่ะมานี่มานี่มานี่ได้เห็นชัดๆเอาลงมาอีกหน่อยค่ะ ให้ดูตรงเสมอค่ะ จะอยู่ประมาณ 90 เซนนะคะ ประมาณ 90 เซน ขึ้นไปอีกนิดนึง เพราะเป็นฝาท้ายพอดี เดี๋ยวนะคะ ประมาณ 90 เซนนะคะ คุณลูกค้า ประมาณนี้ อันนี้ถ้าลูกค้าต้องการความสูงก็คือจะต้องเป็นตัวนี้นะคะ หลังคาทรงสูง แครี่บอยรุ่นซิตี้บอยนะคะ จะมีเปิดลักษณะด้านนี้ เปิดได้ไหมคะ เปิดประตูกดค่ะ กด ขึ้นมา นี่ ก็จะเป็นภายในนะคะ ยึดเนาะ มีไฟเพดานด้วยนะคะ อยู่ด้านในนะคะ เปิดได้ หลังคาทรงสูงนะคะ ตอนนี้ติดฟิล์มเรียบร้อย ตัวนี้จะเป็นตัวหีบเพลงต่อด้านหน้านะคะ ก็จะชิดกันลักษณะนี้นะคะ จะมีหีบเพลงอยู่ด้านใน นะคะ เดินอยู่ด้านใน สำหรับลูกค้าที่สนใจหลังคาทรงสูง สินค้าจะต้องสั่งผลิตนะคะ ประมาณ 15 ถึง 20 วันแล้วแต่ออเดอร์นะคะ อยากได้แบบไหนแจ้งร้าน MAM Sticker ได้ค่ะ ร้านเปิดทุกวันค่ะ 054-218-418 054-224-418 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ